ก็เฮาก็บ่อยากเล่าหั้นนะอ้าย
อืมแต่คือคือให้มื้อนั้นไปได้มันเสียใจบ่
โดย
อืม
เสียใจ
ไอ้น้องเฮาแท้ๆนี่
โดย
ไอ้น้องอันพ่อแม่เดียวกันนี่บ่
โดย
อืม
น้องก็แบบบ่อยากเล่าหั้นนะแบบมัน
อ่าๆๆแล้วก็แล้วไปเนาะแม่นเทื่อเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาเพิ่นสิว่าเฮาอันถูกต้องว่าเป็นแต่สาวยิ่งจันทร์เพิ่นมาขึงอันนี้ซอยอ่าจ้างมาไกลแท้
อยากแล้วแล้วก็แล้วไปหั้นนะโดย
ไก่บ่เป็นตาแตก
เด้อ
โดยบ่เป็น
อ้าวไปพรให้ซื้อน้ำเย็นชูกันกิน
โดยขอบใจเด้ออ้ายเด้อ
เนาะ อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ้าวอ้าวตัวกราบสบายดี สวัสดีพี่น้องพบพ่อกับตู้ซิดปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีปีใหม่เด้อทุกคนเด้อมื้อนี้วันที่สิบสามบ่
โดย
เนาะปีใหม่พี่น้องหรือว่าสงกรานต์ปีใหม่ลาวปีใหม่ไทยเนาะอีกของประเพณีเอาพระลงอีกได้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าโตพากันถือว่าได้พักนะมื้อนี้เนาะหรือว่าคันว่าเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดประมาณครึ่งมื้อพี่น้องเอ้ยอันนั้นก็ลิ้นหดน้ำกันอึกทึกแล้วบาดนี้เนาะอ่าโดยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ารู้สึกก็ยังบ่ได้พักเนาะพี่มาปั่นความสุขอยู่ทางอ่าดงเห็นพี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแขวงสะหวันนะเขตบ้านดงเห็นเมืองดงเห็นพี่แหละอยู่ทางอ่าเฮือนของน้องตาพี่น้องเอ้ยคือว่ามาอันเยี่ยมมายามเพิ่นคือเก่าเนาะก่อนสิเครื่องมือพักเวียกมื้อนี้ขอไปหาหดน้ำหรือว่าไปหาสงพระก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ตู้ซิดก็ได้มากับน้องตู้ไซสองคนพี่น้องว่าทางอ่าตู้เด่นและตู้คำเพิ่นติดธุระส่วนตู้คำมาคือเงียงมาทางพี่แท้
พอดีครึ่ง
พอดีเพิ่งอ๋อส่วนตู้คำน่ะเพิ่นอยู่ใต้อยู่บ้านเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนตู้เด่นแม่นเพิ่นกะไปอ่าสมมาพ่อแม่คือกันเนาะเหลือแต่น้องตู้ไซกับน้องตู้ซิดพี่น้องเลยอ่าโอเคพี่น้องไปบ่เว้าหลายย้ายห้างเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปลิ้นน้ำแม่ปุ้งกับน้ำกันกับเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้คือเห็นคนมาหลายจะเพิ่นมาอย่างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกันป่ะพี่น้องวะอ้าว
สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ตุซิดเนาะ
ไปก่อน
<laughs>
แม่ยัง พี่น้อง โอ้ หูแล้วว่าเพิ่น หูแล้วหูแล้วว่าเพิ่นอัน ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้พี่น้อง เออเพิ่นสิอ้อม เหล็กใส่เฮือนเพิ่นเด้อ อ่าเด้อ สบายดีเด้อแม่ปุ้งเด้อ สบายดีเด้อเบิดทุกคนป้าซอยกันสี่คน โดยโดย ผู้สาวมาแต่ใช้จานนี่
สาวมาแต่เวียงเงิน
อันนี้ไร โอ้ ผู้สาวมาแต่เวียงลงทุนมาเฮ็ดหน้ามักจับซอยบ่ ป้า เถอะ บ่เป็นตาอ่อนซ้อนแท้นี่ ผู้สาวเพิ่นโสดบ่นี่
โสด
โสดไผน้องเจ้าบ่
เอื้อย
เออเอื้อยเจ้า
เอื้อยลูกนะบ่าว
เออลูกเอื้อยลูกน้อง
โดย
ก็เอื้อยคือเก่าหั่นแหละเนาะ
โดย
เอาขึ้นอีกก็ได้เอาขึ้นได้ อืมเด้อ เบิ่งกันนะพี่น้อง
นี่ช่างมาแต่นั้น
ฮะ ผู้ที่สร้างมันใช่ผู้นี่ สร้างมันใช่มันจะเวียดบ่นี่ <laughs> โอ้ยตายตาย อืม สาวยังจันทร์เพิ่นมาขึงอันนี้ซอย จ้างมาไก่แท้
ไปไปเป็นตักแตก
โอ้ยช่างว่าแท้นี่เนาะ
อย่า
ตอกเข้าไปสำได้หนึ่งแล้วก็ดบตอกเข้าไปหนึ่งดบ
ถึงมันผีเนาะ
แมน
ซ่อนใส่กัน
พี่แล้วพี่
อืม
จอดใส่แล้วนี่ อย่าตอกมือก่อนได้เอาออกก่อน
มือตอก
เนาะ
เต้น เต้น
ตีให้ จบแล้วมั้ง
มันบ่ดกบ่ตัวนี้ อ๋อคือคืองัดไก่แท้นะ
โอ้ยมันเป็นแห้งอยู่แล้ว
เออมาแต่เวียงเลยแห้งเนาะ
ยีกต่ำพุ่น
เออตั้งใจมาแต่เวียงว่าสิมาลิ้นปีใหม่
ลง
ผัดเอิ้นว่างัดอันนี้
เออ
ใช้ตัวนี้พังนะบ่ตัวนี้
บ่ได้ครับ
จังสิ
อ้าวเออ
นี่เด้ ตอก กูยังไปฮอดกันได้
อ่ะโต๊ะ
นี่นี่ อืม พอได้แล้วพอดีเพื่อนเจ้านะเอาเนี่ยมานั่ง ไม่ตอกเลย
โอ้ยมือมือมือ
โคตรโพ
นี่ตอกรักเราเข่งพี่ก่อนเนาะ มาซอยคะแนนพี่เราอ่ะคึงตึงอยู่นี่
ไปคนนี้ เออตอกเม่นตอกเม่นหาดำน้ำดังเนาะ
บ่เป็นเด้อ
บ่ถึกแน่น่ะ
นี่
อืม
ใช่พ่อบัตรเนี่ยเดี๋ยวพาได้มากอีก
ได้แล้วมัน
เออ
เบิ่งได้สิตอกเองนี่แล้ววะ
เขา
เป็นจังได กินแต่บ่ข้าวเช้านะ
กินแล้ว
กินกับหยังอ่ะนะ
กินกับปิ้งไก่
พี่ใจ
โดย
เพิ่นซื้อมาให้บ่
แม่นซื้อ
แม่นอะดีเนาะ มื้อนี้ก็ มีเพอ เจ้าข้าวเปียก อยู่ผู้ใดอยู่นำน้องน้องตุชัยพอ เพิ่นซื้อมาให้
โดย
ปีใหม่บ่ได้ไปลิ้นเนาะตอกน้ำมาจับ
โดย
อ่าเพิ่นก็นั่งให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย เฮ้ เข่งเติบเนาะมันกันเด้อ โอ้เข่งคักปันยังอันนี้
ไป
โอ้อ่าเพิ่นก็ได้เวียกคือกันเนาะแม่ปุ้งก็ได้ โอ้เพิ่นก็ได้เวียกเด้อ เพิ่นบ่ได้อยู่ชื่อเด้อ ตัวนี้แหละเนาะสีตอกอันนั้นเนาะมันเป็นไม้มันเป็นดอกแน่ มันบ่มีบ่อนตอกมันสี อันนั้น หน้าภาคทางหน้ามันดอกบ่ได้
เพ่งเออ
พวกหัวไม้นะมึงจับไม้หมด
อืม
ไม่
ไม่เบิดเลยเนาะหยังก็ได้ โอ้ยจะได้ติดคำว่าน้ำลาวแล้วบัดนี้มาอยู่น้ำลาวนี่โพดโพนี่
แม่น ติดกันเลยแหละ
บริญญาณบ่ตัวนี้บริญญาณไหนเนาะตึบขันนี้เลยโอ้เนียนคักปัญญัง
โอ้ยจ้างมาไกลเลย คนมาแต่เวียด มันมาแต่เวียงจันทน์
ผู้หนึ่งผู้นี้มาแต่เวียดเพิ่นว่าผู้นี้มาแต่เวียงจันทน์ เป็นเจ้าของเฮือนเด้สะ
โอ้ยมันอยู่
อยู่สวรรค์ <laughs> สร้างสวรรค์เนาะเจ้าของเฮือนนี่เนาะ เออ
เดี๋ยวหลายตึกเนาะ
เข่งๆเลย
ไปกินมากัน
ลองจับช่วยกัน ลงดุมชีเนาะพอดีเนาะ สูงโพดมันกัดมันบ่ได้ เป็นอะไรเจ็บท้องบ่หรือคือหน้าหยุ่งแท้นี่
บ่ ฮ้อน
ฮะ
ฮ้อน
ฮ้อน
โดย
อืม ไปได้กินข้าวกินน้ำก็แซ่บปกติบ่แต่ละมื้อ
โดย ฮ้อนแดดแต่เช้านี่
อืม คุมคุดได้หลายเติบบ่คุมห้องน้ำก็ได้
โดย มันก็ได้น้อยเดียวนั่นแหละ
อ่า พอเตียงเพิ่นเล่าอยู่บอกอยู่บ่ว่ามื้อใดสิเริ่มนะ
บ่เพิ่นบอกให้ขุดไว้ท่า
ไม่ได้ให้ขุดอืม
โดย
เมื่อก่อนเพิ่นยังบ่ได้เอาเข้ามาเนาะ
โดย
อ่าจักว่าที่อันนั้นวิทย์ปีใหม่เพิ่นจักแหละ
โดย
อืม
ไปก่อน
อืม พากัน
คาเตียงตัวนั้นแหล้วเนาะดึง
ค่าเตียงตอนนั้นบ่บ่ค่าดอกดึงข้างนอกบ่ได้บ่ อืมดึงอยู่ข้างนอกเอา
โอ้ทางนี้ก็เก็บได้กระปูอยู่นี่ โอ้ไปไป
สร้างมาแต่เวียงเพิ่นให้สร้างสวรรณเขตได้เนาะ
โดย
อ่า เจ้าก็นั่งอยู่พี่ก็ได้บ่ย่างบ่ตากแดดหลาย
อืม
อ่าต้องรักษาสุขภาพเป็นห่วงตัวเองนำ อ่า ต้องเป็นห่วงตัวเองนำ บ่ได้ชื่อหยังมาฝากเลยบัดนี้โอ้
โดย
อ้ายนี่เพิ่นมีรถบ่อ้ายเจ้า
ผู้นี้
แม่น
เออเรามี
มีแต่สิ มีแต่สิเอาเงินให้แหละ ไปซื้อพากันซื้อน้ำกินเอง
โดย
ซื้อเอ็มร้อยเอ็มร้อยหรือว่าซื้อกันเป๊ปซี่กะ เนาะ
โดย
เออ ว่ามันออกมาเข้าผ้าออกมาโพด
โดย
อ่าเลยบ่ได้ซื้อฮอดอีสังเลย อืม พอได้ซื้อเป๊ปซี่กิน เย็นๆเนาะ ก็ซื้อออกไปซื้อทางในทางนอกบ่หรือเข้าทางในบ้าน
โดย ทางนอกเด้ทางแหว่เฮือนแหว่อันนี้ได้ฮ้านแหว่เฮือน
เออห้านนะนี่บ่ห้านเขา
โดย
พักอันทางนี่บ่
โดย
เพิ่นขายครบเลยบ่อยู่ฮะ
โดย
อืม กินได้ปกติบ่เป็นสอกเป๊ปซี่อยู่จังก็ได้
น้องกินบ่ได้
เออเพิ่นให้คลำบ่
โดย
มีหยังแน่ที่เพิ่นให้คลำ
เพิ่น เพิ่นบ่ให้กินแบบของมึนเมาแล้วก็น้ำอัดลมหั้นนะ แบบน้ำเป๊ปซกเป๊ปซี่นี่แหละ น้องก็บ่ได้กิน
เออเพิ่งเติมแล้ว
โดย กินตั้งแต่แบบน้ำส้มแค่ดอกแครี่ไปก็กินได้
อืม โอ้น้ำสอกน้ำส้มไปเนาะ
โดย
อ่า อ่า น้ำส้ม แบบอันน้ำน้ำ ตุกส้มมันนะวะ
แม่นน้ำเพะ
เป็นนมเปรี้ยวน้ำหยังนี่ได้เบิด
ได้
ประเภทนมน่ะได้เบิด
โดย
แต่นมส้ม น้ำอ่องน้ำอ้อยได้ได้บ่น้ำอ้อย
ได้
ขอห้ามแต่น้ำอัดลม
โดย
เครื่องชูกำลังแม่นบ่ เอ็มร้อยนี่บ่ได้เด้
บ่ได้
เอ็มร้อยบ่ อ่าสปอนเซอร์นี่ก็จักว่าบ่ได้จักสปอนเซอร์
บ่ได้
เนาะชูกำลังคือกัน
โดย
อ่าเอาเจ้ากะเจ้ากะกินตัวเจ้ากินได้ อ่า
โดย
อันนี้ไอเอาให้อันนี้เนาะเงินไอเองมันก็บ่หลายเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
อ่าเอาไปพอ ให้ซื้อน้ำเย็นชูกันกิน
โดยขอบใจเด้ออ้ายเด้อ
เนาะ อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อ้าว อ่าก็ อ่า ลักหัวกะ ลักตัวงามดีเนาะตัวใหญ่นี่เอามาใช้สลักใหญ่งาม
เอาในนี่แหละแบบมันมีต้นไม้เด้อ้ายในในดิน
ดินที่เราซื้อน้ำเพิ่น
โดย แล้วก็ตัดเอาไว้ในนี้เลย
เออ ห่านสร้างมาแต่เวียงฮ้อนเลย มาไก่เนาะมาเอาเรามาไก่ได้ชิมาลิ้นมันเอาเรามาตอก <laughs> ตอกน้ำออกจับเราอะ <laughs> เออ อืม เพิ่นยังโสดบ่ ฮะ
บ่
เพิ่นมีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว
เอ อ เนาะ สร้างมาแต่เวียงหมดเนาะ
โดย เพิ่นได้ผัว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปอยู่เวียงอะไรบ่
แม่น เพิ่นได้ผัวอยู่พู้น
อื ม พักยามสงกรานต์นะมันเยี่ยมบ้าน
โดย
โอ้ เดี๋ยวสิถามนี่เด้อหน่อยหนึงเป็นหยังมื้อน่ะคืออันกลางคืนมื้อน่ะ
ก็ <laughs> บ่ได้เป็นหยัง
คือเห็นอันให้
โดย
อืม อันขอพังข่าวๆเป็นหยังคืออัน อันผิดกันบ่
บ่
บอกก็เห็นอันเห็นอันผู้ใหญ่เพิ่นก็ส่งมาอยู่ ว่า อันน้องต้าน่ะผิดกับไผอัน บ่ถือกันบ่เราไปถามไอ้แน่นะ
โดย
พี่น้องตัวเองบ่
ก็เฮาก็บ่อยากเล่าหั้นนะอ้าย
อืมแต่คือคือให้มื้อใดแบบใดมันเสียใจบ่
โดย เสียใจ
เป็นน้องเฮาแท้ๆนี่
โดย
เป็นน้องอันพ่อแม่เดียวกันนี่บ่
โดย น้องก็แบบบ่อยากเล่าหั้นนะแบบมัน
อ่าๆ
อยากแล้วแล้วก็แล้วไปหั้นนะโดย
แล้วก็แล้วไปเนาะแม่นเทื่อเพิ่นเบิ่งคลิปเฮามันสิว่าเฮาอันถูกต้องว่าเป็นแต่ว่าถามมาชื่อยันว่าอันอันเป็นหยังบ่แบบนี้หยังอยากให้ช่วยสินะอืมมันก็เลยตามใจเนาะว่าอะไรกันพี่น้องเอ้ยอ่านี่แหละพี่น้องกับบางทีก็พี่น้องกันอยู่แต่ว่ามันก็จักสิว่าแนวใดเนาะอ่ามีแต่ทีนี้แหละเพิ่นพาออกมาอยู่เฮาก็อยู่ของเฮาได้มีดินเป็นของตัวเองเนี่ยเนาะน้องตาเนาะ
โดย โดย
ไม่กลัวอ่าอยู่นำกันหลายคนก็คือว่าในบ่ถือกันเนาะ
โดย
อยู่ของน้องเองพี่แหละหน่อยแม่ยังมานั่งพี่ละบ่บาดนี่ช่างคนเวียงจันทน์มันฮ้อนบ่ห่มกกอันนี้ก็ตั้งเย็นดีแล้วว่าอะไรเย็นดีกกอันนี้
เย็น
อ่าห่วยยังบ่แล้วได้ห่าแป๊บนึงบัดแชทหาผู้บ่าวก่อน <laughs> ไปส่งหาผู้บ่าวก่อนเด้อแป๊บนึงเด้อปีใหม่สงกรานต์นี่บ่ได้ไปเฮ็ดอันอันรดน้ำพ่อแม่บ่
ก็บ่ได้เข้าแหละ
แต่ละปีเฮ็ดอยู่บ่ที่ผ่านมา
เฮ็ด เฮ็ด
เฮ็ดทุกปี
โดย
คิดปีนี้ได้คิดว่าสิเฮ็ดอยู่บ่
ก็มัน
หรือว่าไปยากมายาก
ไปยากมายากแหน่
อืมท้องเฮาผัดใหญ่แน่เนาะ
แต่ละปีก็เฮ็ด โดยแต่ละปีก็เฮ็ดอยู่
อ่า แม่นๆมีแต่มีแต่คันไปบ่ได้ก็บอกพ่อแม่เอ้ยมาหานี่เด้ออยู่เฮือนสิ
โดย
สิรดน้ำให้คือการคือหมายความว่าเฮาขอพรนำพ่อนำแม่เด้ผู้มีพระคุณผู้เพิ่น
แม่น
เกิดเฮามาเด้
โดย
ชีวิตเฮาก็จังเจริญไปหน้า
แม่น
คือมันหยังก็อยากคือน้องตาว่ามันมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเฮาบ่ได้บ่ได้คิดอีหยังเนาะ
โดย
แต่ว่าเฮาต้องฮดเพิ่นเด้อแต่ละปี
โดย
อืมอ้าวลืมเห็นลืมท่วงอันนี้อ่าเห็นคนพังเรียบร้อยเนาะ
โดย
คานมันได้เห็นอะไรเพิ่นชื่อมาให้บ่
บ่สิใส่สังกะสีเก่าหั้นเด้
ข่าวชื่อข่าวมันอะไรคือขางมันนะ
เออไม้พู้นไม้เก่าเลย
ฮะ
ไม้ต้นใหญ่มาแต่พุ่นแล้ว
เอ อ
ไม้เก่าเก็บนำมันนั่นแหละแซมใส่
บ่แม่นบ่แม่นว่าเป็นไม้เส้นไม้คือ
บ่ไม้กลมแบบนี้เลย
<laughs> เออเอาไม้ที่เขาตัดเอามาเฮ็ดเอา
โดย
อืม เนาะ เพิ่นเริ่มเส้นที่สองเลยได้พี่น้องเอ้ย อ่า ไปแม่ย่างไปซื้อน้ำนะ นั่นก็เอาให้เลย
มาไกลๆ
<laughs> ผัวแล้วจะดูเอา <laughs> ใส่เมียย่างไปซื้อน้ำนะแม่ เงินก็เอาให้แล้ว
<laughs> มาไกลๆ
มาไกลๆแล้ว <laughs> ย่างออกไปวัดเครื่องทางโดน รุดออกไปเองเด้อเนาะ เอาน้ำประทัดเด้ เดือนคลองครับ
พอดีให้เพิ่นไปซื้อเอง
โอ้ อัน ที่ที่คิดว่าชีดึงจักเช่นนี่
ยังบ่ฮู้นำเพิ่น ใส่บางทีก็ใส่ซองบ่
คือ เออบางทีกระซองตัวนี้
อืม
อันขวานหลายกระสามพอดีงามเนาะ สามในมันจักมันสิยังบ่พอเนาะเบิดตรันบ่บ่เตียงชื่อมาให้
ยังบ่พอ โดยเพราะว่ายังสิใส่ข้างในอีกเด้
อืม ข้างนั้นอีกเนาะ
โดย
จักว่าเบื้องละซองจังเนาะ
โดย
ยันบ่พอพี่น้องเอ้ย เอาจังได๋กะเป็นกำลังใจให้น้องต้าคือเก่ามาดิดนำพี่น้องเอ้ย
โดย
เดี๋ยวสิไปไปเบิ่งช่าง ช่างมาแต่เวียงกับ
โดย
ช่างมาแต่เวียดเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อน
โดย
<laughs> เอามาให้อ้ายเลย อ่า
สบายดีเด้อ
โดยโดยโดย เฮ้ยติดบ่ได้แล้ว อ่า เอาพี่น้องเดี๋ยว สิสิพาพี่น้อง เบิ่ง สร้างมาแต่เวียดกับสร้างมาแต่เวียงเพิ่น เข่งนำจับก่อน เฮ็ดเฮ็ดจนขึ้นจักเช้นอันนี้คิดว่า
สามเท้า
อยากใช้ชามเนาะชามนะพอดีขอว่าแต่มันสิพอบ่ล่ะ
ท่านว่า
อืมประมาณว่านั่นก็ใช้ซองเนาะเบื้องนั่นนำเด้
ใส่ตัวสามด้านนะ
อ่า
ด้านนัก
ทางหลังบ่ใช่เนาะ
บริษัทของเขามี
อืมแต่ว่าทั้งทั้งนั้นลักหัวจะขี้ไล่เนาะ
โดย
เป็นลักน้อยก็ล่อนแคลนไป
ยังเปลี่ยนเราอยู่มีเวลาเปลี่ยนตัว
นี่เปลี่ยนออกบ่ใช่คำว่าบ่ได้แต่ซำนี้ก็ยังใครได้นี่
แต่ว่าเฮาสิแซมใส่นะแซมใส่
นี่ อืม
บ่ได้เอาออกดอกแซมที่ไหน
อืมอืมอืมอ่าพอดีงามคักรักซำนี้เนาะอืมพี่น้องเลย
เออดึก
สร้างเวียดกับสร้างเวียงคุ้มกันอยู่นี่เนาะ
อืมก็ดิ
นั่น
เฮ็ดทั้งอันน่ะ
นั่นตอดมือแล้วบาดนี่
มัน
ตอดมือแล้วไม่งอดตอดแล้ว
อืมอืม
มาบโลดกินเนาะ
มาเพียงอืมเห็นไหมอืมเจ้าเจ้าเราเราค้อนหันคนตีตกหักอืม
เออแล้วก็อีก
ตกอีก
เออ
เราเก่งเนาะ
โอ้
<laughs> เป็นผู้หญิงอย่างเราเก่งเนี่ยเรารู้จักเบิดคือมาตอกของหูรถ
ตีบ
ตอกทบเอาเนาะ
หูมันตีบหูมันตีบ
เรียบร้อย
จักบ่น่าสิเอาหยังเด้เนาะมาเลี้ยง
ฮะใช่ดอกก็นั่นปลาปองปองหนึ่ง
คอยบอกให้เมียเจ้าย่างไปซื้อน้ำเงินเอาให้แล้วเมียเราป้อไกลๆหนึ่งเนาะ
โพดโพ
ปวดดีเนาะใช่ครับคนท้อง
มันยอดจริงๆ ยอดจริง
ช้างอะไรหิวช้างกันนะบ่อ๋อน้องกูใส่
โดย
หิวช้างกันนะ
หยัง
ช้างในมือนะให้คอยกินบ่
มาให้เจ้ากิน
ให้คอยหรือให้คนให้คนปุ้ง
ให้คนปุ้งให้คนปุ้ง เพอเพอกับอันกระเปียก
เออเอา
นี่เลย
เอา
กินข้าวเลยบ่มื้อนี้
โดยกินแล้ว
กินน้ำกันเด้อ
กินแล้ว ยาสายตุชิตอาจจะกินซะ
มา
กินแล้ว <laughs> บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
โอ้เรากินเดี๋ยวก็ให้ค่อยเด้อ
ให้ กินก็ไว้ให้เพิ่นกินตอนเที่ยง
ช่างช่างมันเด้ผู้สร้างมาแต่เวียงผู้
โดย
เพิ่นยังว่าสิเอายังเลี้ยงข่อยเหรอ เด้อเนี่ยเลี้ยงมาได้เด้อ
สั่งมาแต่เวียงผู้บ่
นี่นี่เพอก็กระเปียกจะเลือกเด้อจะอยากกินยัง อ่า
อันนี้คือเอามาแต่ห้าน
ห้านไหน
ห้านแม่ข่อยเองเพิ่นเห็นคลิปเลยเพิ่นว่าฝากไปให้อันแม่พึ่งแม่เด้อเพิ่นว่าโดย
เอ อ เพิ่นตนบ่ อ๋อ
โดยกะ น้ำหาต้มแล้วเพิ่นแหละแต่ว่ายังแต่ติดยังบ่ได้ลวก
น้ำยังน้ำกินนี่บ่
น้ำเผือ
อำเภอ
<laughs> โดยแต่ว่าน้ำแต่ว่าอัน
เออเพิ่นเพิ่นแนะนำเพิ่นแนะนำ
เผือกับ
ต้องได้ลวก
แม่นต้องได้ต้มน้ำน้ำไผ่ลวกก่อน
เอ อต้องได้น้ำต้มน้ำเลยมาลวกไม่เพราะว่าเอามาจะให้เป็นเส้นอันนั้นเลย
แม่ โดยเพราะว่าบ่ได้ลวกย่านอันนี้แหละย่านเอื้อยเพิ่นกินข้าวย่านเพิ่นอยากไว้กินตอนเที่ยงนะ
เส้นแข็งๆ อ๋อแบบเฮ็ดแยกมาให้
โดย
เด้เนาะเพิ่นก็ถือว่าเพิ่น ฉลาดเนาะ
โดย
แม่เจ้าเนาะ
<laughs>
เออ เฮ็ดเป็นอยู่บ่เข้าใจอยู่บ่
โดยเป็น
เออเฮ็ดอะไรก่อน อันน้ำมันเฮาเอามาลวกเส้นมันเนี่ยเฮาอัน
ต้ม
ต้ม
ต้มน้ำให้ร้อนแล้วก็เอาลวกเส้นลง
เออคิดว่าลวกน้ำมันก่อน
บ่ <laughs>
ก็มีเนาะเอามาให้ความเครื่องปรุงก็อยู่ในนั้นแหละเครื่องปรุง
โดย โดย
อืม ครบไปเลยบ่
โดย
พ่อของเพชรอย่างจะเอามาครบเบิด
มีครบหมดเลย
โอ
ไม่ถูก้ก็มีอยู่บ่ไม่ถูกก็มีอีกได้ฮะ
อืม
<laughs> บ่มีแต่บวง <laughs> เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็คือสิมีอยู่ดอกเนาะ
โดย
เนาะเอออ่ะอ่ะโอเคโอเคเนาะเดี๋ยวก่อน ออกไปก่อนเด้อไปเด้อ
โดยโดย
ขอเข้ามาลม
คอยกัน ลมกับเพิ่นก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
จะลืมย่างออกไปซื้อน้ำเด้อ
โดย
<laughs> เจ้าสิใช้เพิ่นไปซื้อน้ำบ่อันนี้
ยังกี่ไส้อยู่
อ๋อสิใช้
ไปดีกว่าค่อยโอ้ย
คนพ้องพุ่งไปซื้อน้ำ
แม่นแม่น ก็
ไม่เชือก แหล่มันดุดเลยเด้ ซื้อมา
เอ้ยเจ้าหอนเพิ่นเด้อ
ลำวิ ปลูกน้อยเพื่ออันนั้นมัน เพื่อมันห่าวมันเหี่ยวมันอันนั้นนะ งานเราได้หนามจัน เนาะโล
เกิด
บ่ตามที่ว่าเคยตอกมามัน
ไม่ยังอันนี้
เชือก
ไม่บ่ได้เชือก
ไม่เชือก
ฮะ
ชื่อมัน
เชือกหรือไม่
ไม่ ไม่เชือก
เออเออคิดว่าเชือก
ไม่รู้
<laughs> ตกลงสีเชือกหรือไม่อันนี้เนาะไม่เชือก
เชือกไหม
อืม เอาเส้นที่สองเลยพี่น้องเลย เนาะอ่าจ้ะ อ่า
คือเห็นในช่องหนึ่งคนน่ะมีมีเครื่องเชียร์เพิ่นว่า
มีแขกไม่ได้รับเชิญขึ้นบ้านนะบ่
แม่น แม่น
อ่า
ยันว่ามีของเชียร์มีคนลักบ่
เอาบ่ได้มีหยัง
ข้อยเลยตกใจเขาหึ
ช่างเขียนแท้ซะ
<laughs>
เขียนให้น้องตู้ใส่ตกใจแท้
เห็นในช่องหนึ่งเนาะ โดยเขาเข้าไปเบิ่งข้อยเอ้ายังเด้ ตาตาถือโจรขึ้นเรือนบ่ขึ้นไปลักเครื่อง
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เดี๋ยวตู้สิทธิ์สิขอโตว ลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ จะ ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อ อ่าสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะปีใหม่ ก็ขอมีแต่สิ่งดีๆ เข้าหาเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือน้องต้าก็ติดต่อหาตุสิทธิ์ได้เด้อเดี๋ยวตุสิทธิ์จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเบิ่งกดไลค์กดแชร์เบิ่งข้ามโฆษณาในเด้อพี่น้องเด้อโดยสุดท้ายนี้ตุสิทธิ์จะสิกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ